ใหม่วรัญญาค่ะ น้องเพลงพิมรดานะคะ นี่ แสงทองครับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูหนุ่มหล่อสาวสวยก่อนที่จะเดินขบวนกัน เต้ย นี่ นี่ <laughs> ได้มาก พี่ตานะคะ
เอาสิมัน แม่มีเธอถืออันนี้เหรอ
นี่ หนุ่มหล่อสาวสวยน้องบอสซ่ามค่ะ
เออมันสิได้บ่เมื่อย
น้องเอิญนะคะ ดูน้องๆเราโอ้ sorry ไอโอ้ยแหงไปไง
ได้น้องๆเรา
น้องๆเรา น้องเราไหมให้เป็นน้องหนึ่งวัน
น้องเล็กเพื่อนนะนี่น้องเล็ก
น้องเล็ก
เป็นน้องเล็ก
ใบเฟิร์นใบใจ อันนี้น้องๆทะลุฝน เดี๋ยวเราจะพาดูแต่ละคน ฮะ
เขาปล่อยสโมกอะไรเร็วจัง
สโมกคือออกมาแล้วแถวเดินเสริมออกสโมกมาแล้วนะทุกคนจัดแถวเร็วๆสโมกมาแล้วควันมาแล้วนะ
ควรไหม
ควรจุดไหม สวยมาก เออ ได้ น้องเคไป ฮึบ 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 เอาเลยน้องฟ้า เออ นี่ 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 ระหว่างรอเดินขบวนโอ้ยสโมกคือออกเลยค่ะ
เขาอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เอาที่แม่ สวัสดีน้องๆนะคะน้องๆน่ารักมาก มาเล่นดนตรีให้ทีมงานเราด้วยนะคะน่ารักมาก น้องฮาร์ทพี่แนนน้องบูมนะคะสโมกมาแล้วนะคะทุกคนตั้งเลย
ประธานเราไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ลง
เออ
เนี่ย
ที่สีเดี๋ยวบัว
<laughs> ชอบมาได้ตนาประธานนี้สโมกพร้อมแล้วแดนเซอร์พร้อมยัง ปล่อยสโมกไปค่ะ เออ
เป็นดรัมเมเยอร์มืออาชีพแต่ว่าเปล่าเลย ปีละครั้ง วันผ่านไป ก็จะยากหรอกนะ
แสงทองครับ เล่นเอา แล้วก่อนเล่นเอา เออ ต้องอยู่ฝั่งนี้ถึงจะ อ้วนดูรถฝั่งนี้ให้น้องด้วยนะ ชี้เข้าไปอีกฝั่งซ้ายชี้ซ้ายเข้าไปอีก
แบบ เพื่อว่าแบบ บาดเท้า
ชี้ซ้ายเข้าไปอีกหน่อยชี้ซ้ายเข้าไปอีก โอเค ชี้ซ้ายเข้าไปอีกชี้ซ้ายเข้าไปอีก ชี้ซ้ายเข้าไปอีกนะคะไม่งั้นรถก็จะกินทุกคนนะคะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา สวยมากแต่ละคน ชี้ซ้ายเลยนะคะชี้ซ้ายเลย
เป็นคู่นะคะป้าชินเล่ สองหัวสามหัวเนาะ เป็นหญิงครับ อันนี้เป็นหญิงแล้วแกรี่ สวยมาก พี่แน็กพี่ทีมนะคะ ขบวนนะคะ
นะก่อนกินข้าวก่อน ไอ้เบอร์10จำมือแน่
นี่
แต่เราเลือกเบอร์10
ถ่ายรูปค่ะแม่
กดเลยเขาพูดเอง
เห็นค่ะพ่อเห็น ไม่ไป
ที่เขียนไปเลยนะคะพี่น้องว่านี่ยังไม่ปักหมุดนะ
หัวหน้าสีแดงกับหัวหน้าสีน้ำเงินนะคะมาเดินขบวนด้วยนะคะ นี่ทีมคณะกองเชียร์น่ารักมาก มาเดินขบวนด้วยนะคะ
สีน้ำเงินค่ะ
เออสีน้ำเงินนะคะ เออสีน้ำเงินค่ะ เราจะไปวงแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 